สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนสบายดีใช่ไหมคะ วันนี้อยากมาพูดถึงเรื่องยุคสุดท้ายค่ะ เฮ้ย ยุคสุดท้ายอะไรกัน ไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจ ไม่ ไม่เคยได้ยิน หรือบางคนที่เป็นคริสเตียนอยู่แล้วก็อาจจะ โห น่ากลัวจังเลย อะไรอย่างเงี้ย จะมาบอกทุกคนว่า ยุคสุดท้ายก็เป็นช่วงยุคที่เราอยู่เนี่ยแหละค่ะ เป็นช่วงชีวิตที่เราอยู่เนี่ยแหละค่ะ ก็ยุคสุดท้ายจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง หลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่อง เอ่อ การกันดารอาหาร สงคราม โรคระบาด ที่จะเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็เกิดไปแล้วด้วยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นโรคโควิด สงครามกับรัสเซียกับยูเครน หรือการกันดารอาหารในทวีปต่างๆเนาะ แอฟริกา หรือว่าเอธิโอเปียอะไรพวกนี้เขาก็กันดารมาตั้งนานแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้มันมีสัญญาณบอกหลายๆเรื่อง ซึ่งหลายคนที่เป็นคริสเตียนที่เขาเป็นอาจารย์อะไรก็ออกมาเตือนเยอะแยะมากมายนะ แต่โอก็ไม่อยากให้ทุกคนแบบตื่นเต้นตกใจกลัวหรือว่า อืม คิดมากจนเกินไปนะ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดใช่ป่ะ คนไทยชอบพูดแบบนี้ใช่ป่ะ แต่ว่าสิ่งที่เราควรจะทำในตอนนี้ก็คืออะไร คือเข้าหาพระเจ้าสิคะ เข้าหาพระเจ้าทำยังไง เข้าหาพระเจ้าเพื่อเราจะไม่ได้กลัวสิ่งนั้น ไม่ได้กลัววันที่มันจะมาถึง เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ให้เราเป็นคนขี้ขลาดหรือกลัวนะ ก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าพระเยซูสัญญาว่าเมื่อพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแทนความบาปของเรา และเราต้อนรับพระเยซูไปแล้วอ่ะ คือเราก็เชื่อได้เลยว่าพระองค์จะทำพระสัญญาของพระองค์ให้เป็นจริง ก็คือเราจะถูกรับขึ้นไปบนสวรรค์แน่นอน แต่มันก็มีข้อแม้ ก็คือเราจะต้องไม่รับเครื่องหมายที่เป็นสัญลักษณ์ของมารซาตานก็คือเลขหกหกหก แล้วเลขหกหกหกเนี่ย มันก็คืออะไร ก็ปัจจุบันหลายคนเขาก็วินิจฉัยมาว่า เอ่อ งูเป็นสัญลักษณ์ของมารซาตาน ไม่ว่าจะเป็นงูเป็นพญานาค อันเนี้ยเขาถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของมารซาตาน ซึ่งหลายคนทราบดีอยู่แล้วว่าเมื่อโควิดที่ผ่านมาองค์การอนามัยโลกอ่ะ เขาก็ออกมาแบบให้ทุกคนฉีดวัคซีนใช่ปะ เขาก็บังคับคนได้แบบทั่วโลกเลยนะ ให้ ให้ออกมาฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิดอะไรเงี้ย แล้วองค์ตราสัญลักษณ์ขององค์การอนามัยโลกก็เป็นรูปงู แล้วปัจจุบันนี้เราใช้ ไอ ดี card ใช่ไหมคะ ในวิวรณ์เป็นเล่มสุดท้ายของไบเบิลได้เขียนว่าผู้คนจะต้องรับเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์นั้นไว้ที่มือด้านขวาหรือที่หน้าผาก เพื่อเป็น สัญลักษณ์ของมารซาตาน แล้วคนที่ได้รับสัญญาณนั้นจะไม่มีโอกาสได้เข้าแผ่นดินสวรรค์เลย ซึ่งคริสเตียนหลายคนก็กลัวว่า เอ๊ะ เรารับมาแล้วหรือเปล่า ทุกคนก็มี ไอ ดี card เพื่อจะแบบซื้อของได้ อะไรได้ อะไรประมาณนี้นะ แต่ว่ามันยังไม่ได้ถูกฝังเป็นไมโครชิป ซึ่งหลายๆคนคาดการณ์ว่ามันคือไมโครชิปนะ แต่มันอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้เนาะที่เราแบบไม่รู้อะ แต่โอก็เชื่อว่าถ้าเรา รู้จักกับพระเจ้า เราจะไม่ได้กลัวสิ่งนั้น เราจะไม่กลัวในสิ่งที่มาถึง เพราะว่าพระองค์สัญญากับเราแล้วว่าพระองค์จะรับเราขึ้นไป เพราะฉะนั้น เราจะทำยังไงอ่ะ เราก็ต้อง ติดสนิทกับพระเจ้าให้มากใช่ไหมคะ ทุกวันนี้ที่โอมา เคี่ยวเข็นเราทุกคนให้แบบอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานหรือหรือคุยกับพระเจ้าเนี่ย ก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้านั่นแหละ ที่เราจะรู้ว่า เอ๊ะ พระเจ้าอยากให้เราทำอะไร ไม่ว่าเราจะไปทำงาน ผู้ช่วยพยาบาลเนาะ รับใช้คนแก่ที่อยู่ที่นี่ หรือที่ไหนก็ตามเนาะ ก็ถือว่าเราได้เป็นตัวแทนของพระเจ้าเพื่อไปรับใช้คนที่เป็นคริสเตียนนะ เพราะคนที่นี่ก็เป็นคริสเตียนใช่ไหมคะ แต่พวกเขาอะ เป็นคริสเตียนตั้งแต่เกิดไง เขาก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ จะต้องติดสนิทกับพระเจ้ายังไง เขาก็หลงลืมไปแล้ว เหมือนเราที่เคยเป็นพุทธอะ เราก็ไปวัด เพื่อความสบายใจใช่ป่ะ ไปยกมือไหว้พระจุดธูปจุดเทียนอะไรอย่างเงี้ย ก็เพื่อความสบายใจใช่ป่ะ แต่สำหรับคริสเตียนเราต้องมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพระเจ้าเพื่อที่ เราจะได้รู้ไงว่าพระเจ้าใช้ให้เราทำอะไร บางทีเราอาจจะมีผู้คนที่แบบเข้ามาในชีวิต หรือบางคนทำงานทำความสะอาด อืม ก็ เราก็ไปปัดกวาดเช็ดถูให้ทุกที่สะอาดใช่ปะ เราก็ต้องทำหน้าที่ของเรานั้นอย่างเต็มที่ เพราะว่าพระเจ้าใช้เราในทุกอาชีพ หรืออย่าง อย่างบางคนที่ดูแลเด็ก หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็พระเจ้าก็ใช้เขาเหมือนกัน ก็พระเจ้าใช้ทุกอาชีพจริงๆเนาะ แต่เราไม่ต้องกังวลว่า เฮ้ย มันจะมาเมื่อไหร่หรอ วิวรณ์เนี่ย มันจะมาถึงเมื่อไหร่ยุคสุดท้าย แล้วก็พระเจ้าจะเสด็จกลับมาเมื่อไหร่ แล้วอนาคตมันจะเป็นยังไง คือ ถ้าเราติดสนิทกับพระเจ้ามากพอ มากพอขนาดไหน มากพอที่ เรารู้ใจและรู้จักกับพระเจ้าว่า พระเจ้าจะ ยังไม่มา หรือพระเจ้าจะเตือนเราในเรื่อง เรื่องไหน เราก็จะรู้ได้เลยว่า เออ พระเจ้าพูดกับเราแบบนี้ มีเสียงตัดในใจ มีเสียงพูดในใจเราแบบนี้ว่า อย่าทำสิ่งนี้นะ มันไม่ดี อย่าทำบาปแบบนี้นะ มันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เราก็ค่อยๆเปลี่ยนและปรับปรุงแก้ไขมัน เมื่อเราอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ที่จะเป็นคนดีขึ้น เป็นคนที่ใช้การได้มากขึ้น นั่นแหละคือพระเจ้าทุกคนมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าแล้วนะ ที่พระเจ้าเข้ามาในในหัวใจของเราอะ ไม่ว่าเราจะไปทำอะไร เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย ดีจังเลย พอได้ยินเรื่องราวที่ใครมาพูดถึงพระเจ้าก็ โอ้ รู้สึกมีความสุขจังเลย อยากจะคุยเรื่องพระเจ้าทั้งวันทุกวันอะไรเงี้ย นั่นแหละคือการที่พี่น้องมีความสัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวพี่น้องแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวมากจนเกินไป ว่าในยุคสุดท้ายอ่ะมันจะมาถึงเมื่อไหร่ แต่ช่วงนี้ หลายคนก็ตกใจตื่นเต้นว่าเอ๊ะฉันจะเก็บเงินไว้เยอะๆดีหรือว่าฉันจะซื้อสินค้ากักตุนไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะอาหารมันแพงขึ้นมากใช่ไหมทุกคน เราก็ เชื่อว่าพระเจ้าจะเลี้ยงดูเรานะ พระเจ้าอ่ะให้ สมัยก่อนอ่ะ พระเจ้าให้มานา ตกมาจากฟ้าให้กับคนอิสราเอลที่เดินในถิ่นทุรกันดารเขาไม่มีอาหารไม่มีน้ำนะ พระเจ้าก็ให้โมเสสอะไปทุบก้อนหินนะ แล้วก็มีน้ำออกพุ่งออกมาจากก้อนหินก็คือแบบเป็นน้ำบาดาลหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พระเจ้าก็เลี้ยงพวกเขาด้วยมานานะ เป็น เป็น เป็นอาหารที่ตกมาจากฟ้าให้พวกเขากินเนาะ มันก็เป็นเมล็ดธัญพืชอะไรแบบนั้นแหละ เป็นคล้ายๆแบบเมล็ด ผักชีเนาะ เล็กๆอ่ะ ก็ทุกคนก็ไปเก็บกินนะ เป็นเวลาตั้งหลายปีนะ แล้ว เราก็ต้องเชื่อว่าเมื่อถึงเวลานั้นน่ะ พระเจ้าก็จะส่งคนมาเลี้ยงดูเรา พระเจ้าก็จะส่งผู้ที่ช่วยเหลือเรามานะ พระเจ้าจะไม่ปล่อยให้ทุกคนอดตายหรอก แล้วก็ โอก็เชื่อว่า เวลานั้นน่ะ เมื่อมาถึงอ่ะ ทุกคนก็จะรู้ได้เอง พอถึงเวลานั้นน่ะ ทุกคนก็จะ อธิษฐานกับพระเจ้าได้เองว่า พระเจ้าลูกขอที่พระองค์มารับลูกไปเถิด อย่าให้ลูกต้องเจอกับสิ่งหลายๆแบบนั้นเลย ทุกวันนี้โอกก็อธิษฐานเผื่อทุกคนในห้องนี้อยู่ทุกวันนะ ขอให้ทุกคนมี ความเชื่อความหวังใจ แล้วก็มีความรักมีสันติสุขในครอบครัวเสมอ แล้วก็เรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย เราก็ต้องป้องกันตัวเอง เพราะว่ามารน่ะ มันอยู่ในชั้นฟ้าอากาศ เรามองไม่เห็นมันหรอกว่าเราจะไปเจอกับมันตรงไหน บางทีอ่ะเราไปเดินผ่านคนป่วยเนี่ย มันก็วิ่งเข้าใส่เราแล้ว หรือบางทีเราแบบเดินไปเฉยๆ แล้วก็เกิดปวดหัวไมเกรนอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมา ก็เป็นการที่เราไปปะทะกับพวกมันนั่นแหละ เพราะ พอเวลาที่เราต้อนรับพระเยซูไปแล้วอ่ะ พระสิริ เออพระสิริแสงพระสิริของพระเจ้าอ่ะมันอยู่กับเราอ่ะเราเดินไปไหนเราก็จะส่องสว่างนะใครอ่ะที่เขารู้จักกับเราอ่ะเขาก็จะมีความรักความชื่นชมยินดีทุกคนจะรักเรามากขึ้นเราจะสังเกตตัวเองไหมว่าเวลาเราไปที่ไหนอ่ะก็มีแต่คนรักคนชอบเรานะมีแต่คนแบบว่าเอ้ยเธอดีจังเลยทำไมเธอดีแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละเป็นผลที่มาจากฝ่ายวิญญาณก็คือพระสิริของพระเจ้าที่จะปกคลุมเรานะแต่เราก็ต้องขอพระองค์ให้ปกป้องเราปกป้องลูกปกป้องสามีปกป้องครอบครัวแล้วก็อวยพรเราแล้วขอพระเจ้าได้ทุกเรื่องเลยนะคะขอพระเจ้าอวยพรเราแต่ว่าขออนุญาตเรื่องเล่นหวยนะทุกคนเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้อวยพรเราจากทางด้านเขาเรียกว่าอะไรอะเสี่ยงโชคอะแต่ว่าพระเจ้าจะอวยพรจากการงานของพี่น้องนั่นแหละเงินเดือนก็จะขึ้นขอพระเจ้าอวยพรให้พี่น้องทุกคนเงินเดือนขึ้นมาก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 นะมีเลี้ยงมีกินมีเก็บนะแล้วก็มีใช้จ่ายมีไปเที่ยวกับไทยอะไรอย่างนี้เนาะก็ขอที่พระเจ้าจะอวยพรร้านอวยพรมือของทุกคนนะให้ให้เติบโตในทางของพระเจ้ามากขึ้นคนไหนที่รู้สึกว่าอุ้ยฉันไม่เคยอ่านพระคัมภีร์เลยอ่ะฉันเอามาไว้ฉันก็เก็บไว้ให้ฝุ่นจับแบบนั้นนะก็เริ่มอ่านได้แล้วแต่ถ้าอ่านไม่ได้อ่ะก็ฟังค่ะใน YouTube มีทุกบทเลยนะคะหกสิบหกเล่มเขียนว่าไบเบิลเนี่ยมันจะขึ้นเรียงมาเลยนะคะตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงวิวรณ์นะทุกคนก็ไปหาฟังเอาได้แล้วถ้าทุกคนฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกจังเลยก็ไปหาซื้อไบเบิลมาอ่านหรือถ้าใครมีแล้วอ่ะก็ไปหยิบมันมาปัดฝุ่นบ้างนะทุกคนอ่านวันละบทวันละหน้าอันไหนไม่เข้าใจอ่ะก็เขียนมาถามโอได้หรือโอก็ไม่ได้เข้าใจทุกเรื่องหรอกนะแต่ว่าจะส่งคลิปของอาจารย์ไปให้อีกทีนึงเนาะโอก็ไม่ได้เก่งอะไรนะทุกคนก็ยังเป็นเหมือนทุกคนนี่แหละบางทีก็ยังแบบเห็นไหมชอบแต่งตัวสวยๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็แบบเฮ้ยโป๊เกินไปก็เออเอาเสื้อมาคลุมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ใจตัวเองอ่ะชอบแบบนี้นะก็ยังละทิ้งความบาปอะไรไม่ได้ทั้งหมดหรอกเราไม่ใช่พระเนาะเอ้ยเราไม่ใช่บาทหลวงเนาะเราก็แบบไม่ได้เคร่งอะไรขนาดนั้นขนาดบาทหลวงอะยังแบบแต่งตัวเฟี้ยวๆก็ยังมีเลยนะมีรอยสักมีอะไรอย่างเงี้ยโดยบาทหลวงที่ที่พิงชื่อก้านที่ตัวเองอยู่อะเขาก็แบบเออไว้หนวดไว้เคราไว้ผมยาวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับลักษณะภายนอกหรอกเราก็คิดไปเองแหละว่าเอ้ยต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยต้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเกรงใจพระเจ้าไงแต่ว่าเอาล่ะสุดท้ายอ่ะคือก็จะบอกทุกคนว่ายุคนี้ก็เป็นยุคสุดท้ายจริงๆแหละอย่างที่หลายๆคนพูดก็คือยุคสุดท้ายที่พระเจ้าจะกลับมารับเราไปบนสวรรค์ไงเพราะฉะนั้นเราจะต้องรอคอยพระองค์แล้วก็ยินดีมากกว่าที่จะเศร้าใจกลัวกังวลอะไรนะยินดีมากกว่าแล้วก็คอยระวังว่าเราจะไม่ทำบาป คอยระวังที่จะไม่รับไอ้เครื่องหมายเลขหกหกหกเนี่ยแหละ สุดท้ายอ่ะก็จะมีคนออกมาเตือนเราอีกเยอะแยะมากมายนะ วันนี้ก็ขอจบการ ทำคลิปแค่นี้ค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ แล้วก็เสริมกำลังในการทำงานในการดูแลสามีลูก หรือว่าในการรับใช้ต่างๆนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ